สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้พูดไม่ได้จากันนะครับ แต่ก่อนเราก็คุยเรื่องบันเทิงนะครับ ก็ ดูแล้วก็ น่าจะต่างฝ่ายต่างแยกกันไปเนาะ ใครเชียร์ใครใคร สนับสนุนใครก็ก็ว่ากันไป นะครับ คราวนี้ วันนี้เราเราลองมาเปลี่ยนเรื่องคุยกันเนาะนะครับ โดยเฉพาะ เหตุการณ์บ้านเมืองเรานะครับ ถ้าเราเป็นประชาชน คนธรรมดาทั่วไปมองแบบกลางๆนะครับ ไม่ เลือกฝ่ายเลือกข้างเนี่ยนะครับ ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราค่อนข้าง เอ่อ ถ้าเราไม่ตั้งสตินะครับ เราจะรู้สึกว่า มัน วุ่นวายสับสนนะครับ ทั้งเรื่องการเมือง นะครับ ซึ่งเป็นความหวังของประชาชนเองเนี่ยนะครับ หลายคนก็ก็ เริ่มจะไม่คาดหวังนะครับ กับเรื่องการบริหารบ้านเมืองนะครับ แล้วก็ประกอบกับ สถานการณ์ โลกนะครับ เราก็จะเห็น สงครามเกิดขึ้นทุก หัวระแหงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ที่ตะวันออกกลางอิสราเอลกับกลุ่มฮามาส ฮิสบัลเลาะห์ กลุ่มฮูตี อิหร่านนะครับ ก็รบกันทุกวัน ฆ่ากันทุกวันนะครับ แล้วก็เรื่องของ รัสเซียกับยูเครนเนี่ย ก็รบกันทุกวัน นะครับ แล้วก็ล่าสุดคู่ใหม่ก็ ปากีสถาน กับ อินเดียนะครับ อันนี้ก็ เขาเป็นคู่กัดมานานแล้วนะครับ มันเป็นเรื่อง เอ่อ เชื้อชาติ เป็นเรื่องวัฒนธรรม เป็นเรื่องศาสนาด้วยนะครับ เพราะว่า อินเดียเขาก็จะ มีเรื่องศาสนาฮินดูเป็นหลักนะครับ ปากีเขาก็อิสลามนะครับ ซึ่งเขาก็เดิมเขาเป็นประเทศเดียวกันเนาะ แต่เขา มีหลายเรื่องที่มันไม่สอดคล้องกัน โดยเฉพาะเรื่องศาสนาก็ก็มีการ แบ่งแยกดินแดนไปนะครับ ก็มีการรบรบกันนะครับ อันนี้อันนี้คือเรื่องของต่างประเทศเนาะ พม่าใกล้บ้านเราก็ ก็รบกันนะครับ กับคนชนกลุ่มน้อยกับพม่า อันนี้ก็ ก็รบกันเป็น ว่าเล่นทุกวันนะครับ แล้วก็ อนาคตพม่าก็อาจจะมีการ แบ่งกันเพียงเสี่ยงๆนะครับ อาจจะมีประเทศเล็กประเทศน้อยมี ประเทศ กะเหรี่ยงประเทศ ไทยใหญ่อะไรเนี่ยนะครับ อันนั้นคือเป็นเรื่องอนาคตนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้า ถ้ามันตกลงกันไม่ได้แนวโน้มที่พม่าเนี่ย จะถูกหั่นเป็นประเทศเล็กๆเนี่ยก็ก็เป็นไปได้สูงนะครับ คราวนี้เราลองมาดูประเทศไทยเรานะครับ หลังจากที่ ที่เราได้มีรัฐบาลใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรัฐบาลที่ ที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าเดิมเขาเรียกว่าฝ่าย ฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่าย ทหารก็ว่ากันไปนะครับ แต่ยังไงก็จะเป็นฝ่ายไหนก็คือคนไทยเนาะอันนี้เราไม่ต้องไป ไปซีเรียสกับคำนี้นะครับ ใครก็ได้มา มาบริหารบ้านเมืองแต่ทำให้มันสงบสุข เศรษฐกิจดี ปากท้องดี ประชาชนไม่ ไม่ลำบาก อันนี้คือคือเรื่องเรื่องสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่มาบริหารเพื่อเอารัดเอาเปรียบประชาชน มาข้อฉ้อโกงมาทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ก็ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ บางทีเราใช้คำ เผด็จการประชาธิปไตยบางเรื่องมันก็มันก็เป็นเรื่องสมมุตินะครับ มันเป็นเรื่องอำนาจนะครับ ถ้าเผด็จการก็เขาก็บอกว่ารวบอำนาจนะครับ มีคนตัดสินใจไม่กี่คนนะครับ ถ้าประชาธิปไตยบอกว่าเอาเสียงส่วนใหญ่นะครับ เป็นที่ตั้งนะครับ ประชาชนเป็นคนเลือกนะครับ ประชาชนมีส่วนร่วมนะครับ แต่สองเรื่องนี้มันวัดกันที่ ที่ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับนะครับ อันนี้ผมว่า เราเรา ต้องดูข้อเท็จจริง ต้องดูสัจธรรมมากกว่า เพราะคำสองคำมันเป็นเรื่อง การสมมุติการ นะครับ ก็เหมือนสมัยก่อนเนี่ย เราก็มี ก็เรียกว่าผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ใช่ไหมที่ ที่สมัยเราเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับ ก็มีการสู้รบกัน นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่อง เรื่องเขาเรียกอะไรนะ เรื่อง ลัทธิต่างๆ เรื่อง ความเชื่อ นะครับ มียุคหนึ่งเราประชาชนเราถูกกดขี่ เราก็คิดว่าการปกครอง โดยระบบคอมมิวนิสต์มันจะมันจะดีใช่ไหมเราก็บอกว่า มันมีความเท่าเทียมมีการแบ่งปันไม่เอารัดเอาเปรียบนะครับ เราก็มีความเชื่อประชาชนพี่น้องเรากลุ่มนึงก็ ก็เข้าป่าไปก็สู้กันจับอาวุธสู้กันเองกับทหาร นะครับ แต่สุดท้ายเราก็ก็จบด้วยดีนะครับ ประเทศไทยเราก็ ก็ กลับมาสู่ระบบการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยนะครับ ที่มี พระมหากษัตริย์เป็นประมุขนะครับ เราก็อยู่กันมานะครับ ถึงเราจะมีการ ปฏิวัติรัฐประหารนะครับ แล้วก็ ถ้าพูดแบบกลางๆก็ดูจนชินนะ ผมเกิดมาตั้งแต่เด็กก็ได้ยินมาแล้ว พอได้ยินเพลงชาติไทยเพลงนี้ปุ๊บเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเออมันมีการ ปฏิวัติรัฐประหารนะครับ คนที่ยึดอำนาจก็มีความเชื่อว่าตัวเองยึดอำนาจแล้วมันจะทำให้ประเทศชาติดีขึ้น แต่สุดท้ายเราก็เห็นว่ามันก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้น เพราะว่า คนที่มาปกครองเนี่ยเขาเรียกว่า คุณมีวิสัยทัศน์แค่ไหน คุณสร้างเครดิตให้ให้ ชาวโลกเชื่อถือคุณแค่ไหน ชาวโลกยอมรับไหม ต่อให้คุณมีอำนาจสูงสุดคุณบริหาร นะครับ หนึ่ง คุณซื้อใจประชาชนไม่ได้ มันก็ไปไม่รอด สอง คุณ ซื้อใจต่างชาติเนี่ยไม่ได้ มันก็ไปไม่รอด เพราะว่า ประเทศไทยอยู่คนเดียวไม่ได้ อยู่ประเทศเดียวไม่ได้ เพราะว่าต้องทำมาค้าขาย นะครับ หรือเราจะบอกว่าไม่เป็นไรปิดประเทศ มาผลิต สินค้ากินเอง ปลูกข้าวกินเอง ไม่ต้อง คบค้าสมาคมต่างประเทศ มันพูดอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ก็เอาง่ายๆทุกวันนี้เราใช้โทรศัพท์ มันมียี่ห้อไหนบ้างที่เป็นของประเทศไทย มีคอมพิวเตอร์อันไหนที่เป็นของประเทศไทย ที่ประเทศไทยผลิตเอง มีรถยนต์ยี่ห้อไหนที่ที่เป็นแบรนด์ของคนไทย มันเป็นแบรนด์ของต่างชาติทั้งหมด นะครับ ไอ้พวกที่ ข้างชาตินะครับ พวกที่บอก ออกมาม็อบ ประกาศปิดประเทศบ้าง ไม่คบค้ากับคนบ้างเนี่ย ผมว่าความเป็นความคิดที่ที่ไม่ฉลาดนะ มันเป็นความคิดที่ใช้ใช้อารมณ์ไม่ไม่ไม่มีสติ คุณไม่ดูความจริง เอาแค่เสื้อผ้าคุณใส่เนี่ยนะ กางเกงยีนก็ก็มันเป็น ของอเมริกา ใช่ไหม อะไรต่างๆ ยกเว้นคุณจะไม่ยุ่งกับใคร คุณจะใช้ ผ้าฝ้ายใส่เสื้อ หม้อห้อม ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องใส่สูท นะครับ กินแต่ข้าว นะครับ มันก็อยู่ไม่ได้ <laughs> เพราะว่า คุณต้องมีเงิน คุณต้องส่งสินค้าออกต่างประเทศนะครับ อันนี้นี่พูดแบบกลางๆนะพี่น้องเราจะได้เข้าใจกันนะ ถ้าพวกเรามองกลางๆเนี่ย เราคิดว่า คือคนเหล่านี้ เขาเขาพูดเพื่อที่จะเอาชนะ ถ้าเราไม่มีสติเราก็คอยตามเขา นะครับ อันนี้ผมตาม มาตลอดนะ เรื่องราวเหล่านี้ผมเห็นว่าเออ บางทีมัน พูดเพื่อเอาชนะ แต่สิ่งที่มันเป็นรูปธรรมมันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกนะครับ ถ้าเรา มีสติ คิด วิเคราะห์ นะครับ ยิ่งโลกปัจจุบันเนี่ย มันอยู่คนเดียวไม่ได้ ประเทศไทยเราเราอยู่เฉพาะประเทศไทยไม่ได้นะครับ แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้โดยเฉพาะเรื่องการเมืองบ้านเราเนี่ย นะครับ เราก็ยังคิดว่าการปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยให้ประชาชนมีส่วนร่วม ถ้ามองในแง่ดีก็ก็ยังถือว่าดีที่สุดนะครับ มันอย่างน้อยคือประชาชนได้ได้พูดบ้างนะครับ ได้แสดงออก นะครับ ได้ใช้สิทธิเสรี ของตัวเอง แต่บางทีเราเราก็ล้ำเส้นไป บางคนใช้สิทธิ์จนไปละเมิดสิทธิ์คนอื่นเนี่ย นะครับเอาง่ายๆม็อบเนี่ย แค่มาปิดถนนเนี่ยถ้าพูดในแง่ว่าถ้าพูดตามหลักประชาธิปไตยเนี่ย ใช่คุณคุณออกมาเดินประท้วงม็อบได้ แต่คุณใช้สิทธิเสรีคุณไปทำ ไปให้คนเดือดร้อนก็เรียกว่าไปริดรอนสิทธิคนอื่นเช่น คนที่เขาจะขับรถไปมาทำมาหากินได้แต่ คุณเอาม็อบมาปิดถนนอย่างเงี้ย ถามว่า ประชาธิปไตยที่คุณใช้มัน คุณก็คุณก็ใช้ผิด ถ้าผมก็คือเรียกว่าประชาธิปไตยเฮงซวยอ่ะถ้าแบบเนี้ย โอเคถ้าคุณอยากจะม็อบคุณก็หาสถานที่ที่มัน ไม่ทำให้คนเดือดร้อนไม่ต้องไปขวางกั้นจราจรก็ก็ม็อบไปก็ประท้วงไป นะครับไม่จำเป็นต้องไปปิดถนนไปใช้อำนาจบาตรใหญ่ อันนี้มันก็ผิดนะ เพื่อจะกดดันคนอื่นเพื่อเอาชนะมันก็ไม่ถูกต้องนะอันนี้ผม คิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็บ้านเมืองเราตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เอ่อ ซึ่งมันเป็นเรื่องเราไม่แน่ใจว่าคนที่มาฆ่า ฆ่าคนไทยอ่ะไม่ไม่ไม่รู้ทั้งชาวพุทธชาวอะไรเนี่ย โดยเฉพาะชาวพุทธเราก็เสียชีวิตเยอะใช่ไหมครับ แต่ก็มีพี่น้องมุสลิมบ้างที่ที่เสียชีวิตนะครับ แต่เป็นพวกพี่น้องมุสลิมที่ไปเข้าข้างฝ่ายรัฐบาลนะครับ แล้วก็ถูกที่เขาอ้างว่าเขาเป็นกลุ่ม บี อาร์ เอ็น เนี่ย มาฆ่า คิดที่จะ เรียกว่า มีรัฐปกครองพิเศษนะครับเป็นอิสระ อันนี้ก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ที่ไม่ควรจะเกิดในประเทศเรา นะครับ แต่เรื่องอย่างนี้ที่มันเกิดขึ้นมันสะท้อนถึงอะไรมันสะท้อนถึง ความอ่อนแอของของการปกครองความไม่เอาจริงเอาจัง ของระบบรัฐที่มีอยู่ ซึ่งมันเกิดมาทุกยุคทุกสมัยนะครับ ถ้าเราจริงๆจังๆนะครับกวดขันแบบเข้มงวดเอาแบบ ตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยผมว่ามันจัดการได้ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเหมือนกับว่า เราเป็นเป้าให้ให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาจ้องทำลายระบบการ การ ควบคุมระบบการตรวจสอบ ระบบการเอ็กซเรย์ ข้อมูลเนี่ยมันมันเบาไปนะครับ บางที ทหารตั้งด่านตั้งค่ายอยู่ก็ก็ถูกฝ่าย เนี้ยโจมตีนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในในระบบเขาเรียกว่าระบบนิเวศหรือภูมิศาสตร์ภูมิประเทศของ ของภาคใต้มันมันก็มันก็ยากต่อการป้องกันอยู่นะครับเพราะว่าการสร้างบ้านเรือนเขามันกระจัดกระจายมันเป็นมันไม่เป็น หมู่บ้านนะครับเหมือน เหมือนภาคอีสาน นะครับ ดังนั้นคือเวลาเราจะ มีการคุ้มครองหมู่บ้านมันยากเพราะว่ามันกระจายอยู่ตาม สวนตามอะไรต่างๆนะครับดังนั้นคือ การที่พี่น้องจะถูกลอบฆ่าเนี่ยมันมีสูงนะครับการที่ทหารจะเข้าไปคุ้มครองอะไรมันก็มันก็ มันก็ยากอยู่นะครับเพราะโครงสร้างอะไรมัน มันลำบากนะครับ คราวนี้จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้รัฐต้องลงทุนที่จะต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามานะครับ เขาเรียกว่า อย่างยกตัวอย่างหลายประเทศที่เขาใช้เทคโนโลยีนะครับในการติดตามตามตัวผู้ก่อการร้ายนะครับ ใช้ระบบดาวเทียมใช้ระบบ โดรนนะครับในตรวจลาดตระเวนแล้วก็ ใช้ในการติดตามแต่ของเรายัง ยังล้าหลังอยู่นะครับยังลงทุนเรื่องนี้น้อยนะครับ บางทีมีกล้องอยู่ก็กล้องก็เป็นดัมมี่ไปนะครับ ดังนั้นคือ เราไม่ได้ลงทุนเรื่องอย่างนี้นะครับมากที่เท่าที่ควรนะครับดังนั้นคือความปลอดภัยของพี่น้องในพื้นที่ชายแดนเนี่ยมันก็ มันก็เลยมีความเสี่ยงสูงนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะคนที่ก่อเหตุก็ข้ามไปอยู่ฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ นั่นคือการเจรจาการ พูดคุยจริงๆจังๆกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะมาเลเซียของเราก็ยัง ยังมาตรการยังไม่ไม่เข้มข้น นะครับ พอยิงคนไทยก็ข้ามไปฝั่งนู้น เราก็ตามไม่ได้แต่ถ้าเรามีข้อตกลง กันที่มันชัดเจนนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะแนวตะเข็บชายแดนเนี่ย นะครับต้องต้องสร้างระบบป้องกันที่เข้มแข็ง ผมว่ามันป้องกันได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่อง เรื่องทำไม่ได้รัฐก็ต้องกล้าลงทุนเรื่องเหล่านี้ นะครับเพราะว่า ชีวิตคนไทยหนึ่งชีวิตถ้าถูกฆ่ามันมันมีคุณค่ามหาศาลนะครับ เด็กถูกยิงตายพระสงฆ์ถูกยิงตาย พ่อแม่ ถูกยิงตายลูกก็ต้อง ไร้ที่พึ่งไปนะครับ อันเนี้ย ดังนั้นคือ ตัวนี้มันสะท้อนถึงระบบการเมืองประเทศเราด้วยตอนนี้มันแยกขั้วกัน อีกฝ่ายหนึ่งก็ ก็ไปสนับสนุน นะครับ พอรัฐใช้มาตรการเข้มข้นจับกุม ก็มีฝ่ายไปสนับสนุนหาว่า รัฐใช้อำนาจเกินกว่าเหตุ นะครับบางทีคนที่ทำ ก็กลายเป็นฆาตกรไปก็มี นะครับ เพราะการเมืองเรามันไม่นิ่งการเมืองเรามันไม่ได้แยกแยะ การเมืองบ้านเราหวังเพื่อชนะอย่างเดียว มันโจมตีแบบ เพื่อจะชนะเลือกตั้งใน วาระต่อไปอย่างเงี้ยครับ เอาเอามาดูช่วงใกล้ๆปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเรามันเกิดที่ ช่องบกใช่ไหม ระหว่างไทยกับเขมรจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเกิดมานานแล้ว มันไม่ได้ว่ามาเกิดวันสองวันนะครับ ไอ้เขต พื้นที่ข้อพิพาทเนี่ยนะครับ แต่บังเอิญนะครับ เราไม่ค่อยใส่ใจที่จะจัดการเรื่องนี้ให้ ให้เด็ดขาด เรามีบทเรียนตั้งแต่เราเสียเขาพระวิหารไปแล้วนะครับ แล้วก็มาอีกยุคอีกรัฐบาลยุคหนึ่งที่เรารบกับเขมรเนี่ย เราก็มีความเสี่ยงที่จะเสียดินแดนเหมือนกัน เพราะเขาใช้มาตรการทางกฎหมาย ที่เป็นสากลโดยใช้ศาลโลก แต่เราก็ปล่อยเรื่องอย่างเงี้ยมันเลื่อรังมาเรื่อยไม่ไม่จัดการ นะครับ อันนั้นก็ไม่เข้าใจนะ แต่พอมาเกิดเหตุ ขึ้นอย่างหนึ่งเราก็มาค้างชาติกันมา ลุกขึ้นมาเหมือน เหมือนเรื่องมันเพิ่งเกิดอะนะครับ มันเกิดทุกรัฐบาลนะ รัฐบาลชุดก่อนก็มีปัญหา นะครับเรื่องชายแดน นะครับ แต่เราเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องการเมือง เอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องที่จะล้มกันสุดท้าย ภายในประเทศเราก็วุ่นวาย ประชาชนเราเองบางกลุ่มก็ ก็วุ่นวาย สร้างสถานการณ์เพื่อให้เกิดการ การดิสเครดิตกันแทนที่เราจะรักกันมาช่วยกันดูว่า นะครับมาช่วยกันสะท้อนปัญหาว่า มันเกิดเรื่องอะไร ไอ้เรื่องการ เสียดินแดนเนี่ย ผมว่า มันไม่เสียหรอก ยังไงเราก็ต้องเอาคืน ต่อให้มันล้ำเข้ามาเป็นกิโล มันก็ต้องเอาคืนถ้าเป็นดินแดนไทย ถ้าเราเชื่อมั่นว่ากองทัพเราเข้มแข็ง รบเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ถ้ารบแบบไม่มีสติ รบแบบขาดข้อมูลเนี่ย เพราะว่าอย่าลืมว่าเราอยู่กับสังคมโลกนะครับ ถ้าสังคมโลกเขาเขาตาหน้าว่าเราไปรังแกอีกฝ่ายเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ให้ภาพลักษณ์เราเสียหาย การค้าขายการทำความสัมพันธ์กับประเทศอื่นมันมันก็จะลดเครดิตเราลงนะ เพราะว่าประเทศไทยเราเราต้องพึ่งพาต่างชาติต่างประเทศต้องทำมาค้าขายกับเขานะครับ ดังนั้นคือเรื่องนี้มันมันต้องใช้ความละเอียด แต่สิ่งที่รัฐบาลไทยทุกยุคทุกสมัยเนี่ย ผมไม่ได้โทษเฉพาะรัฐบาลชุดนี้นะ ขาดความเอาจริงเอาจัง ในเรื่องการที่จะจัดการเรื่องนี้ การที่จะหยิบยกมาคุยให้มันจบ ไม่ใช่ทอดยาวไปเป็นลูกรุ่นลูกรุ่นหลานเหลนไปเรื่อย เราก็รู้ว่าเขมรเนี่ยมันเป็นประเทศที่ ที่ไม่ได้จริงใจกับประเทศไหนหรอก มันมีปัญหาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรแล้ว เอกษัตริย์มันเนี่ยชื่ออะไรพญากาลแวก ตอนเรารบพม่ามันดันมากวดต้อนพี่น้องชาวไทยนะครับ ตีตลบหลังเรานะครับ จนพระนเรศวรทำศึกพม่าเสร็จก็ต้องมาทำศึกกับมัน แล้วก็จับมันมา ตัดหัวทิ้งนะครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันนะไอ้ฮุนเซนนี่มันอาจจะเป็นกาละแวกกับชาติมาเกิดก็ได้นะ ผมเรียกฮุนเซนนะ ผมไม่ได้ให้เกียรติมันหรอก เพราะว่ามันไม่ได้จริงจังจริงใจอะไรกับประเทศไทย มันใครเป็นเพื่อนเป็นมิตรกับมันก็ไปคุยกับมันซะนะครับ เพื่อนแบบเนี้ยไม่ควรไปคบหรอก เสียชาติเกิด คบไปเราแว้งกัดนะครับ อันนี้คือศักดิ์ศรีของคนไทยนะ อันนี้ผมพูดในฐานะคนไทยนะครับ นั่นคือการทะเลาะกับเขมรรอบนี้ก็ต้องใช้สตินะ มันต้องใช้ทุกวิธีทางนั่นแหละ ทหารต้องเตรียมกำลังให้พร้อม แต่การเจรจาก็ก็ทำไป แต่คนไทยเราก็ก็อย่ากดดันจนเกินเหตุ ต้องใช้สติ สื่อไทยก็ต้องเป็นกลาง ไม่ใช่สื่อที่ไปดิสเครดิตกันเอง ดิสเครดิตรัฐบาลบ้าง ดิสเครดิตนู่นนี่นั่นบ้าง แทนที่จะเป็นบวก มันก็เป็นลบ มันสะท้อนให้เห็นว่าคนไทยมันทะเลาะกันเองนะครับ เพราะระยะหลังสื่อประเทศไทยก็ก็แย่นะ สื่อหลายสื่อ ข้อมูลเท็จก็มี เป็นสื่อที่ที่ไม่สากลนะครับ เลือกข้างเลือกฝ่าย นะครับ ไม่มีมาตรฐานของ เหมือนสื่อของโลกเขา เหมือนพวก ซี เอ็น เอ็น พวก สื่อที่เขาเป็นระดับโลกนะครับ ของไทยมันสื่อท้องถิ่นสื่อ พื้นๆยิ่งสื่อโซเชียลก็เยอะนะครับ อันนี้ก็ก็อยากแลกเปลี่ยนนะผมว่า ตอนนี้บ้านเมืองเราเนี่ยก็ต้องใช้สตินะทุกคนก็ต้อง ช่วยกันดูแล นะครับ บ้านเมือง ต้องวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นกลางไม่ไม่เรียกข้างจนเกิน จนเกินไป นะครับ อย่าไหลตามโดยที่ เรายังไม่มีข้อมูลในการ พิจารณาเนาะ อันนี้ในฐานะ ก็ไม่ได้ใช่ว่าเป็นคนมีเชี่ยวชาญไม่ได้นักวิชาการเนาะ วิเคราะห์แบบพื้นๆชาวบ้านอย่างนี้แหละง่ายๆฟังแล้ว นะครับ อันนั้นคือ สรุปนี้เลยว่าคนที่กำหนดประเทศชาติบ้านเมืองได้เนี่ยก็คือประชาชนนั่นแหละ ไม่ใช่รัฐบาล เพราะประชาชนกำหนดรัฐบาล แต่ถ้าประชาชน ไม่ ตกเป็นเครื่องมือฝ่ายการเมืองแล้วก็ ให้การเมืองกำหนดจนเกินไป เราก็จะได้รัฐบาลที่ดี นะครับแต่ที่ผ่านมาเรา เรายังเล่นการเมืองแบบ ให้ถูกเขากำหนดจนเกินไปเวลาเลือกเราก็ ไม่ได้วิเคราะห์ข้อมูล เราเลือกเพราะ เพราะเขาเป็นตระกูลใหญ่หรือเปล่าไม่รู้เขาเป็นคนมีเงิน น่าจะทำให้ ให้บ้านเมืองดีขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วคนมีเงินนั่นแหละ คนเห็นแก่ตัวนะ พวกนี้ทำธุรกิจถ้ามัน ซื่อสัตย์มันไม่มีทางรวยหรอกครับ ถ้าธุรกิจที่สะอาดเนี่ยมันมันจะไม่ร่ำรวยมาก แต่มันเป็นธุรกิจที่เอาเปรียบ ทุกรูปแบบนะครับดังนั้นคือ คนดีไม่ใช่คนรวยนะครับ คนดีไม่ใช่คนพูดดี แต่คนดีมันอยู่ที่คนปฏิบัติ คนที่รักประชาชนคนที่ไม่เอาเปรียบนะครับก็ฝากให้เป็นข้อคิดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาคุยกันอีกนะอันนี้ถือว่าเป็น คลิปปฐมฤกษ์นะครับของนี้ ของรอบนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรมาเล่ากันฟังเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ